สวัสดีครับ Mee SmallTalk ทำงานไปเที่ยวไปครับ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ ผมกะว่าจะไปกินอาหารเช้าที่เอ็มโอดนะ ก็ไม่ได้มากินมี ยี่สิบ ปีอะตอนทำเป็นเด็กคอนเสิร์ตลูกทุ่งกันนะ เดี๋ยวจำทางแป๊บนึง เดี๋ยวผมพาไปกิน เอ้ย เดี๋ยวผมพาไปดู เอ้ย <laughs> ถูกแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม อืม ดูแล้วมันแดดอย่างเปรี้ยงอะนะ อันนี้ใช่ไหม เอ็มโอด ไม่น่าใช่ นี่ไงร้านเอ็มโอด เมนูที่เป็น signature สมัย ยี่สิบ ปีก็คือจะเป็นไข่กระทะนะ แล้วก็ต่างๆ พวกขนมปังสอดไส้อะไรเงี้ย ก็จะมีกาแฟควบคู่ไปแล้วก็ เอ่อ เกาเหลาเลือดหมูอย่างเงี้ยครับ ข้าวเปล่าก็ฟินๆไปนะ อาหารเช้า โอ้ ครับ ต้มเส้น ต้มเส้น ไม่ใช่ เอ็มโอด ไข่กระทะ เอ็มโอดก่อนแล้วกันนะ นี่ไง ไข่กระทะที่เอ็มโอด หลังจากที่ กินอิ่มแล้วนะครับ ข้อดีของร้าน เอ็มโอด ที่เป็นอาหารเช้าอะครับ ก็คือฝั่ง ตรงข้ามของเขาอะ คือใครที่ ไม่สะดวกไปดูแบบไกลๆอะไรเงี้ย พวกของฝากเงี้ย ข้างในก็จะมี เอ้ย ไม่ใช่ข้างใน ข้างหน้าก็จะมีครับ ปรับกล้องหน้าให้ ร้านเนี้ย อยู่เยื้องๆกัน ไม่ไกลมาก ร้านเจรัต ข้ามถนนไปแป๊บ เนี่ยครับ ร้านเจรัต ก็จะมีของฝาก เยอะแยะเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันอยากกินหม่ำ ไปเลย ว่าแล้วก็เจอหม่ำเลย มีหม่ำหมู เดี๋ยวนะ มีหม่ำหมู แล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะ หมูยอ ปลาส้ม หม่ำหมู แหนมเนือง อันนี้อะไร ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานครับ แล้วก็จะมีแบบเยอะแยะเลย เหมาะสำหรับกินก่อนกลับอ่ะ ไปทานอาหารเช้าแล้วก็แวะมาได้ อุ้ย ตกใจ มีกุนเชียงหมูด้วย กุนเชียงหมู กุนเชียงไก่ กุนเชียงปลา นี่หมูยอจ้า หมอยฟูหมูฝอยก็มานะ หมูยอครับ แคมหมู เอ้ย แคบหมู มีแบบไซส์นี้ กับไซส์นี้ ฝั่งทานเล่นก็จะมีข้าวตังอะไรเงี้ยครับ มี ข้าวตังรสต่างๆ ข้าวตังน้ำพริกเผาหมูหยอง เยอะแยะ ยำขนมจีน ขนมจีนไทยอบแห้ง อืมหลายสี จับยวนเส้นสด นี่แหละครับสองร้านที่ผมมาตอนเช้านะ เดี๋ยว แต่ใจอยากกินต้มเส้นตอนเย็นไงแต่ไม่มีเวลาสักที และนี่คือ Mee SmallTalk ทำกันไปเที่ยวไป เพลินๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย ร้านอะไรล่ะน่ะร้านใหม่นะ บ้านเฮงเหรอ เดินไปดูซะหน่อย เดินไปเดินมาเจอร้านใหม่ กะว่าจะมากินสัก วัน พรุ่งนี้อะนะ ร้านอะไรวะเนี่ย คนเยอะมาก เฮง พรุ่งนี้มาดีกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สอง
Mee SmallTalk
เออ
เลขกันนะ